สวัสดีนะคะแม่แม่จ๋าตอนนี้เราก็จะมาป้อนกล้วยนะคะ ที่แบบว่า มันไลฟ์ไม่ได้เลยนะคะ หลายวันนะคะ ก็กล้วยก็เริ่มที่แบบว่าอยู่ในสภาพแบบนี้แล้วนะคะ กล้วยก็อยู่ในสภาพแบบนี้แล้วนะคะทั้งหมดก็20หวีนะคะ จะให้สาวป่องกินไปเลยนะคะ คุณแม่คุณพ่อนะคะ ก็ทุนไม่เหลือก็ไม่เป็นไรนะคะ คุณแม่ เดี๋ยวค่อยไปหาทุนมาใหม่นะคะ คอยหาทุนมาสู้ใหม่เนาะปองเนาะ เมื่อมันไลฟ์ไม่ได้แล้วก็ ยังไงก็ ต้องสู้ต่อไปนะคะ เพื่อน้องช้างที่รอ เราอยู่นะคะ นู่นป้าแก้วนะคะ เราให้ป้าแก้วไปแล้วส่วนนี้ของป้าป๋องนะคะสองของป้าป๋อง ตอนให้ป้าแก้วเราก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูขอประทานอภัยนะคะคุณแม่ เป็นอะไรที่แบบ เหนื่อยท้อ นะคะ แต่ก็ต้องสู้นะคะ ก็ต้องสู้นะคะ เพื่อ ช้างทั้งช้างแล้วก็คนเลี้ยงนะคะ ทั้งช้างแล้วก็คนเลี้ยงช้าง ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ให้ช่องน้อยๆของเราด้วยนะคะพังแม่พลอยพี่จักรีนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ผ่านไปผ่านมาก็แวะเมตตาสาวปองเราด้วยนะคะ ตอนนี้ก็น้ำตาไหลนะคะ หนาว เดี๋ยวรอ จะเอาออกไปตากแดด นะคะ ต้องมีผู้ช่วยนะคะ เอาออกคนเดียวไม่ได้ เพราะว่านางค่อนข้างจะดื้อนิดนึงนะคะ เพราะว่าอยู่ในช่วงวัยท้อง ตอนท้องก็จะเอาแต่ใจนะคะ ก็ไม่เป็นไร นะคะ เราก็จะสู้แล้วก็ดูแลกันไป นะคะ จนนะคะ นางจะคลอดนะคะ ก็เป็น ผู้หญิงขี้โวยวายผู้หญิงที่เอาแต่ใจนะคะ ก็ต้องทนกับอารมณ์นางให้ได้นะคะ คุณแม่คุณพ่อนะคะ ก็มันอยู่ในช่วงแบบ ก็เหมือนเราแหละ เวลาท้องก็ขี้หงุดหงิดขี้โวยวายเหมือนกัน อยากกินไม่ได้กิน อยากนอนไม่ได้นอนประมาณเนี้ย โอ้ย ค่อยๆก็ได้ค่อยๆไม่ต้องรีบมีใครแย่งหรอก โอ้ย หิวของหวาน หิวของหวาน เมื่อวานก็ เมื่อ2 วันพ่อก็เอาอ้อยจากงานช้างมาให้กินอยู่ กินเยอะก็ไม่ได้ร้อน ร้อนใน ทุกอย่างต้องอยู่ในปริมาณที่พอดีนะคะ ทั้งป้าแก้วแล้วก็แม่พลอยนะคะ ให้กินเยอะก็ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวก็ปวดท้องนะคะ วันนั้นก็ หัวใจจะวายนะคะ เอาข้าวโพดดิบให้ป้าแก้วกินป้าแก้วปวดท้องนะคะ ท้องอืดนะคะ เวลาช้างไม่สบายน่ะ หัวใจจะวายตายแม่ เห็นเขาแล้วแบบสงสาร นางก็นอนอย่างเดียวเลยนะคะ นางปวดท้อง นางทำอะไรไม่ได้นะคะ นอนลูก สงสารนาง อันนี้ก็ไม่ได้ให้กินแล้วนะคะ ไม่ได้กินละ ก่อนจะให้กินก็ต้อง ต่อไปก็ต้องต้มก่อน ถ้าไม่ต้มก็คือจะไม่ให้กินนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยต้มให้ พี่พลอยไม่เป็น แต่ป้าแก้วอะให้กินข้าวโพดดิบ โอ้โห รู้เรื่องเลยแม่แม่ <laughs> สงสารมาก รู้สึกผิดเลยอะ <laughs> เหมือนเราทำให้ลูกเราป่วยอะ รู้สึกผิดเลยนะคะแม่ หมดยัง หมดแล้ว หมดแล้ว เอาตะกร้ามาคืนนะคะ ก็นะคะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ให้ครอบครัวพังแม่พลอยพี่จักรีนะคะ ก็มีน้องช้างสี่เชือกนะคะ มีลุงทองคำ ป้าแก้ว แม่พลอย น้องจักรีนะคะ ตอนนี้คุณลุงก็เอาคุณลุงไปพักผ่อนอยู่ในป่านะคะ เนื่องจากว่าคุณลุงไม่ได้นอนมาเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ แล้วก็ขี่รถไปดูเอานะคะ อยู่ในแปลงหญ้าของเรานะคะ ที่เราปลูกแล้วมันไม่ขึ้น เออ อย่าไปตีของแม่หวะ แล้วก็เอาลุงไปนอนอยู่ที่นู่นนะคะ เพราะว่าอากาศหนาวด้วยนะคะ ลมแรงด้วยนะคะ ก็ต้องดูแลทั้งสุขภาพทั้งคนและช้างนะคะ ก็แม่แม่ FC ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศแปรปรวนนะคะ คุณแม่จ๋าคุณพ่อจ๋านะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ